สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะฮะ แล้วก็ สวัสดีไปทางอะไรนะ เออ นั่นแหละ ใครๆหลายคนครับ นี่ผมจะพามาดูเดก้าแต่งสวยแต่งหล่อครับ อู อีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ วันนี้รถของลุงวานครับ รถสวยเมืองคูขัน หรือว่าไพบึงครับ <coughs> คันนี้เป็นเดก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ เป็นไฟหน้าย้อยครับ หน้าย้อย กระชนก็เป็นของนอกครับ จี เอ ที นะฮะ เอ บี เอส โปรไฟล์ เอ บี เอส นะฮะ กระจกนาซานั้นจะเป็นหลังเต่านะครับ กี่บานก็นับเองนะฮะ ไม่ได้นับให้นะครับ บังฝุ่นเต็มคันนะฮะ <coughs> อันนี้เป็นสีเขียวแมงทับนะครับ เขียวมิ้นท์เขียวแมงทับ ต้องขอโทษครับ เพราะว่าฝั่งนี้จะย้อนแสงนะฮะ ให้พามาดูฝั่งนี้นะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูฝาข้างครับ ฝาข้างรุ่นใหม่นะฮะ ไม่มีช่องครับ รุ่นใหม่ครับ ไม่มีช่อง เห็นไหมครับ ไม่มีช่อง แล้วก็น้ำจะไม่เข้าเลยครับเนี่ย มันจะไม่ผุเลยฮะ แล้วก็จะเจาะเสาแทนนะครับ เจาะเสาใส่อย่างนี้ ง่ายครับ ส่วนฝาท้ายรูปแบบใหม่ครับ ก็อย่าทำแบบนี้ครับเนี่ย สโลปลงครับ เพราะว่าเวลายกดัมหรือเทดินนั้น ไม่ให้ดินมันค้างอยู่ฮะ ให้ดินมันไหลลงครับ อย่าให้ดินมันเกาะนะฮะ นี่ครับ ส่วนจ็อกกี้ข้างหลังก็จะเป็นเหล็กพับนะฮะ ก็แข็งแรงทนทานครับ เสานี่สูง เก้าสิบ เซนนะครับ นี่เป็นเชสซีนอกนะฮะ เชสซีนอกสีดำ แล้วก็ ท่อนั้นวนเลดครับ นี่ครับวนเลด เลดทั้งเส้นครับ เลดทั้งเส้น แล้วก็กระบอกดำนั้นประมาณถ้าไม่สี่ตันก็หกตันน่าจะสี่ตันครับแกนใหญ่ครับ นั่นแกนใหญ่ครับกระบอกแกนใหญ่มากครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งขวาต่อนะฮะ นี่นะฮะฝั่งขวา ปลาย แฝดโค้งครับ สี่นิ้วครับของสักเฮดเดอร์นะครับ เนี่ยของสักเฮดเดอร์ แล้วก็ไดที่ปลายครับ ร้านสักเฮดเดอร์ครับปลาย แป๊บสามนิ้วนะครับ ก็ปลายสี่นิ้ว สวยๆงามๆนะครับ แล้วก็ระบบเบรกนั้น จะไม่ใช้ เอ บี เอส นะครับ เป็นระบบเบรกทั่วไปนะครับเพราะว่า มันบำรุงรักษาง่ายนะฮะ แต่จะได้ตัวนี้มาแทนครับ ตัวล็อกเบรก เอ บี เอส ครับ นี่นี่ครับสองตัวเลยเนี่ย แต่ส่วนมากตัวนี้จะเห็นใน จำเพาะรถฮีโน่เนี่ยตัวนี้เนี่ย ที่เคยเห็นนะฮะ ครับอะไรหาง่ายครับแบบนี้ ก็ยางหน้าก็จะเป็นไฟสโตนครับ เรเดียนฮะไฟสโตน เก้าจุดห้า สิบเจ็ดจุดห้า ครับ นี่นะฮะ แจ่มๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในครับ โอ้นี่ครับภายในหุ้ม หุ้มเบาะหนังมาอย่างดีครับ ลาย วี ไอ พี ครับ สวยงามครับ ก็ปักชื่ออีสานใต้ดั้มแต่งครับ YouTube ก็เอาอ่านจัดให้ฮะ เป็นหัวท็อปนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็นวมพวงมาลัยเป็นหนังแก้วนะครับ สีน้ำเงิน มูลี่ก็สีน้ำเงินครับ
ร้อนเหรอ
เนี่ยครับ ยังมือกันแต่บอกเขา เออถอดไปเลยเอาไว้ข้างถอดง่าย บอกเกตมาเลย มาเลยไปข้าง
สวยๆงามเลยทีเดียวนะฮะ ไฟสามชั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอสรุปเพียงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ